สวัสดีครับ ผมช่างเต้ย Go Advance นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูลำ ที สามสิบ นะครับเรดาร์เสียนะครับ แล้วก็มันลามไปหาบอร์ด flight control นะครับ อันนี้ก็คือเรดาร์มันจะเสียก่อนนะครับเรดาร์ของลูกค้าน้ำน้ำเข้าข้างในครับ มันเสียมันช็อต แล้วมันก็จะลามไปหาบอร์ด flight control ข้างบนนะครับ มันก็เลยเสียทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้ก็คือมันมีอยู่สองอย่างนะครับ ที่มันจะลามไปหา flight control นะครับ มันจะมีเรดาร์กับกล้องครับ มีกล้องกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ถ้ากล้องหน้ากล้องหลังเสียมันก็จะลามไปหาบอร์ดเหมือนกัน วิธีแก้ไขก็คือให้ลูกค้าถ้าว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเสียนะครับ ให้ถอดสายมันออกไปก่อนนะครับ ถึงจะบินต่อ ถ้าลูกค้าไปฝืนบินนะครับ มันก็จะลามไปหาบอร์ดด้านบน ของเคสนี้นะครับ มันก็เสียเรดาร์ก่อนนะครับ แล้วก็ลามไปหาบอร์ด อันนี้ก็ทางช่างเราได้แจ้งราคาก่อนซ่อมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ยืนยันซ่อม แล้วก็ flight control นะครับ เวลาลงมือซ่อมนะครับ โอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ ค่าซ่อมก็ประเมินคร่าวๆก็ซ่อมบอร์ด flight control ก็ เจ็ดพัน ครับ มันก็จะประหยัดกว่าซื้อใหม่ครับ ถ้าซ่อมหายก็ใช้ยาวๆครับ ถ้าซ่อมไม่หายก็คือต้องเปลี่ยน flight control ใหม่นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากให้เสียแบบเคสนี้นะครับ ก็ทำตามวิธีที่ผมแนะนำไปนะครับ หรือว่าทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ หรือเข้ามาที่ร้านได้นะครับ ร้านตั้งอยู่พหลโยธิน เจ็ดสิบสอง ครับ ข้างเซียร์รังสิต ตรงข้ามตลาดสี่มุมเมืองนะครับ แล้วเจอกันครับ